จะมีซากปรักหักพังอยู่2ที่นะครับ มีเรือจมน้ำด้วยนะครับ ตรงนี้ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mai The Game โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแจก seed เกาะร้างนะครับผมก็เหมาะกับการเอาชีวิตรอดนะสำหรับ seed นี้แล้วก็ seed นี้ไม่ต้องเปิด cave นะครับผมถ้าเปิด cave ก็อาจจะมีอาการผิดพลาดได้ นะครับ เดี๋ยวผมปรับเป็นครีเอทีฟแป๊บหนึ่ง โอเคครับสำหรับเกาะนี้นะครับจะมีซากปรักหักพังอยู่2ที่นะครับตรงนี้เลยแล้วก็มีหีบอยู่ข้างในด้วยนะครับตรงนี้ นะครับ1หีบ โอเคแล้วก็ตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับก็จะมีหีบอยู่ตรงนี้ นี่ครับเห็นไหม โอ้ยลงไม่ได้ <laughs> นี่ครับอีกหนึ่งที่นะครับก็เป็น2หีบนะครับแล้วก็ บริเวณนี้นะครับจะมีเขาเรียกว่าเป็น คริสตัลนะครับ2ถึง3ที่นะครับ1 2แล้วก็ตรงนี้อีกที่หนึ่ง3นะครับ เท่าที่ผมเห็นนะ ไม่รู้ว่ามีอีกหรือเปล่า อยู่แบบตื้นๆเลยนะไม่ได้ลึกมากนะครับแค่นี้เอง พื้นดินใหญ่นะครับให้หันหน้าเข้าดวงอาทิตย์มาทางทิศตะวันออกนะแล้วเราก็หันไปทางซ้ายนะครับแล้วเราก็ตรงไปเลย นะครับสลับทางนี้ ก็จะมีพื้นดินใหญ่อยู่นะครับ เผื่อใครอยากย้ายไงแต่ผมแจก seed เอาชีวิตรอดเกาะร้างก็ <laughs> สร้างที่เกาะเกิดดีกว่าเนาะ นี่ครับสำหรับใครที่อยากมาแบบหาทรัพยากรนะครับก็ ทางนี้ได้เลยนะครับ มี พื้นดินค่อนข้างจะใหญ่ต้นไม้เยอะแล้วก็ จุดเด่นเลยนะครับมีเรือจมน้ำด้วยนะครับตรงนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับผมนี่ มันโผล่ขึ้นมานิดนึงนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่เห็นหรอกเดินมาดูเมื่อกี้แล้วก็เลยอัดใหม่ ก็ถือว่าเป็น seed ที่โอเคนะ แล้วเมื่อกี้ผมเห็นอะไรอีกแล้ว อ๋อปะการังด้วยโอเคมีปะการังด้วยทุกคนตรงนี้ ใช้ได้เลยนะ เป็น seed ที่หลากหลายดีนะตรงนี้มีปะการัง ก็คือหันหน้าเข้าดวงอาทิตย์ทางทิศตะวันออกนะแล้วก็หันมาทางซ้ายแล้วก็ตรงเลยนะครับก็ ทรัพยากรเยอะ นะครับเดี๋ยวผมกลับไปเกาะเกิดก่อนแล้วกัน โอเคครับก็จากที่สำรวจนะครับก็ จะมีพื้นดินอยู่ทางฝั่งนู้นนะครับก็ทางฝั่งเนี้ยผมยังไม่เจออะไรนะก็ ใครที่เอาไปเล่นก็ <laughs> ตามสำรวจเลยฮะ น่าจะ work อยู่นะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเนาะ ก็เป็น seed เกาะร้างนะครับผมก็ สามารถเอาชีวิตรอดได้บนเกาะนี้นะครับเพราะว่ามีต้นไม้มีทรายมีอะไรครบเลยนะครับก็พอประมาณนะ ก็ seed นะครับสำหรับ seed นะ ก็จะอยู่ที่คำอธิบายนะครับก็ seed นี้ไม่ต้องเปิด cave นะครับถ้าเปิด cave ก็อาจจะไม่เจอเกาะร้างนะครับผมโอเค โอเคครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ seed เกาะร้างนะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกัน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ แล้วก็ใครที่อยากเข้าร่วม Discord ก็ลิงก์ที่คำอธิบายเลยนะครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ